หนูเป็นเด็กนะคะ หนูยังไม่ทันโต จะได้คุยโวบ้านโน้นบ้านนี้ หนูเป็นเด็ก หนูอยู่แต่กับที่
เพราะหนูนี้เดินยังไม่ได้นะคะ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 
หนูอยากไปเที่ยวทะเล แม่พาหนูไปได้ไหม หนูอยากจะไปชมหาดทราย
หาดไหนก็ได้พาหนูไปหน่อยนะ
หนูได้ชม หนูก็เอา พาหนูไปได้ไหม หนูอยากไปเที่ยว
และ
หนูได้ยินแต่เขาพูดกัน ทะเลนั้นมีกุ้งหอย ปูปลา
หนูอยากดู
หนูอยากไป หนูอยากไป